สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่าน รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคตเพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ บางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไป แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะคะ เดี๋ยวไอรินขอดูก่อนว่าณช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะ ภาพรวมของคุณค่ะ การงานค่ะ การเงินค่ะ ความรักเราจะแยกกันเป็นคนโสดกับคนมีคู่นะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมคนมีคู่ก่อนค่ะ คุณเป็นอย่างไรค่ะ คิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปนะคะ คนรักของคุณค่ะเป็นอย่างไรค่ะ คิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวไอรินขอเปิดอีกหนึ่งสำรับเพิ่มเติมนะ เพื่อขยายความของสำรับนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าตัวตนของคุณณเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ การงานค่ะ การเงินค่ะ ความรักค่ะ ภาพรวม คุณค่ะ และคู่ของคุณค่ะ มาเริ่มกันที่พลังงานภาพรวมก่อนนะคะ The Strength ค่ะ ไอรินมองว่าพลังงานของคุณตอนนี้นะ ภาพรวมนะคะ มีเรื่องให้คุณจะต้องจัดการ มีเรื่องให้คุณต้องคิด จะต้องตัดสินใจหลายเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าคุณผ่านไปได้ไหม ภาพรวมไอรินมองว่าคุณผ่านไปได้ด้วยดีนะ ด้วยอะไร โดยเฉพาะถ้าใครเป็นผู้หญิงนะคะ ชาวราศีกันย์นะเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือ The Strength คือแบบผู้หญิงเป็นต่อแต่ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชายจะไม่ดีนะคะ คือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็จะแบบมีเรื่องให้กวนใจเล็กๆน้อยๆแต่ผ่านไปได้ไหมผ่านได้ทุกเรื่องค่ะ แต่เพียงแค่คุณรู้สึกว่าเดือนนี้มันก็หนักเหมือนกันนะสำหรับคุณนะคะ เรื่องอะไร เรื่องงานนี่แหละค่ะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ มาดูงานกันก่อนนะ งานเป็นยังไงนะคะ The Hermit ภาพรวมงานคือ The Hermit นะคะ คือแบบเหมือนช่วงนี้อยากปล่อยวางแล้วอะอยากที่จะ เหมือนกับ ทำใจ <laughs> คือถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจไปก่อน คือไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง พยายามเต็มที่แล้วนะ ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งไง ไม่ใช่ว่าคุณไม่ทำนะ คุณทำไปก่อน ทำแก้ไขไปแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นตามหวัง มันยังไม่ได้ 100% แบบที่คุณหวังไว้อะค่ะ คุณก็เลยเฮ้ย ในเมื่อเต็มที่แล้วอะงั้นปลงบ้าง เอาธรรมะเข้ามา เอาความแบบว่าเดี๋ยวรอดูซิว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แล้วค่อยมาปรับแผนอีกทีหนึ่ง ไอรินมองว่าความที่คุณเป็นคนเก่งแล้วคุณวางแผนงานมาเยอะ แล้วพอแบบ มันผ่านไปได้นะ แต่มันแบบ ไม่ 100% ตามที่หวังก็เลยอ่ะงั้นเฝ้าดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ งานถามว่าหนักไหมเหนื่อยไหมมาเป็นช่วงๆค่ะ มาเป็นช่วงๆไม่ใช่ช่วงๆกับลินหุ้ยนะ <laughs> คือแบบ อาจจะมีงานที่เกี่ยวกับชาวต่างชาตินะคะ หรือเกี่ยวกับคนที่ทำให้เหน็ดเหนื่อยใจ หรือแบบเป็นคนที่เดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีอ่ะประมาณนั้นนะ คุณก็เลยแบบปลง การงานมองแบบนั้นนะคะ ต่อไปนะสำหรับการเงินค่ะเป็นยังไง The High Priestess นะคะ มองว่าการเงินของคุณนะ มี ความแบบสบายใจในการใช้เงินน่ะ อาจจะด้วยแบบผลบุญเก่าหรือเปล่าจากสิ่งที่คุณทำมานะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณได้วางแผนมาดีแล้วนะ การเงินของคุณก็คือใช้ง่ายจ่ายคล่องนะคะ ซื้อมาขายไปง่ายนะคะ <laughs> คือแบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงินนะ การเงินคือแบบสบายๆเลยนะคะ The High Priestess กับปลา2ตัวตรงนี้นะ ต่อไปค่ะความรัก ความรักเนี่ยไอรินมองว่า มีคนหนึ่งใจเย็น มีคนหนึ่งใจร้อนนะ ซึ่งเหมือนจะเป็นคุณนะที่ใจร้อนนะคะ ฝั่งคุณนะ เพราะคุณเป็นพระอังคาร ตัวเขาเป็นพระพิฆเนศค่ะ พระอังคารเนี่ยดูค่ะ หน้าก็แบบพร้อมปะทะแล้วอะ เนี่ยรีบเร่งนะคะ รีบเนี่ยอันนี้ก็เป็นความแบบรีบเร่งใจร้อนอีกคนหนึ่งใจเย็นใจดีอะ พลังงานอาจจะมีสลับกันบ้างนะคะ แต่ไอรินมองว่าส่วนใหญ่ชาวราศีกันณตอนนี้คุณดูใจร้อน ร้อนแบบไหน ร้อนแบบ เนี่ยเจอคนชอบถูกใจมาก เหมือนแบบคุณรักแฟนคนนี้ ถ้าคุณมีคู่ คุณมีแฟน คุณมีคนคุยด้วยนะคะ ก็คนมันชอบอะ คนมันรักอะ อย่าทำอะไรให้แบบรู้สึกว่า ไปคุยกับคนอื่น หรือทำให้ไม่พอใจได้ปะ <laughs> ใส่ใจกันหน่อย อารมณ์ประมาณนี้นะ ชอบมาก รักมาก ตอนนี้แบบเป็นเดือนเหมือนห่วงแฟนนิดนึงนะคะ เขารักคุณไหม เขารักค่ะ King of Wands ต่างคนต่างรักกัน แต่เขาเป็นรักที่แบบมีอุดมคติ คือเหมือนกับว่ามีเหตุผลมากกว่า แต่ของคุณคือ เฮ้ย มันชอบ มันใช่ มันรัก มันใช่เลย อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ คราวนี้เขาอ่ะ ก็จะทำอะไรให้คุณเห็น สิ่งที่คุณบอกว่าคุณรักเขาแล้วเขาก็รักคุณ ไอรินมองว่าจริงๆภาพรวมมันดีนะไพ่หลายๆใบมันดีมากเลยนะคะ เขาจะทำให้คุณเห็นภาพชัด ให้คุณแบบมั่นใจในตัวเขาว่า เอ้ย เขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ เชื่อใจเขาหน่อยเถอะ เขาแบบไม่ได้มีอะไรจริงๆนะคะ คุณรักไหมนะคะ คุณคิดอะไร คุณก็แบบ อยากสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อยากชัดเจนกับความรักเนาะ คนมันชอบ คนมันรักนะคะ Queen of Pentacles เนี่ย คุณก็จะทำอะไรเพื่อเขาเหมือนกันนะ ไม่ใช่เขาทำเพื่อคุณ เขาว่าพิสูจน์ ให้คุณเห็น ทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณนะคะ แต่คุณก็จะพิสูจน์เหมือนกัน คุณจะแบบเหมือน อาจจะออกสื่อนะคะ หรือทำอะไรให้มันเป็นรูปร่างชัดเจน 7 เหรียญน่ะ ทำให้เขารู้เลยว่า ความรักที่คุณมีต่อเขามันยิ่งใหญ่ มันเยอะ มันมากแค่ไหนนะคะ คุณจะแบบปิดไม่อยู่แล้ว จะแสดงออกนะ ใครที่มีคนคุยสถานะยังไม่ชัดเจน มีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะชัดเจน แล้วก็ทำให้เขาแบบโอเค ก็ เหมือนแบบเซเยสเหมือนกันนะ ไอรินมองแบบนั้นนะ เนี่ย สิ่งที่เขาจะทำ Ace of Wands ค่ะ 1 ไม้เท้า การลงหลักปักฐานนะคะ การที่แบบว่าตกลงปรงใจ การพูดคุยกันนะ ไอรินมองเป็นพลังงานดีๆนะคะ ที่เหมือนกับเขาก็ไม่ได้คิดต่างอะไรจากคุณหรอก แต่เพียงแค่เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแสดงออกชัดเจนเท่ากับคุณนะคะ คุณเนี่ยจะแสดงออกชัดเจนมากกว่านะ คือคุณเป็นคนที่แบบ ชอบใครก็ ไม่มีปิดบังอะ่ะไม่ชอบอะไรหลบๆซ่อนๆ ชอบอะไรที่เปิดเผยตัวตนเป็นคนยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ มีแฟนก็ไม่จำเป็นต้องหลบๆซ่อนๆนะเขาก็ไม่ได้ขัดอะไรคุณนะคะ เนี่ยพลังงานเขาดีมากเลยนะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ภาพรวม แต่เพียงแค่เขาอาจจะไม่ได้มีความเปิดเผยชัดเจนในเรื่องของความรักเท่ากับคุณเท่านั้นเองนะ แต่ถามว่ารักไหมรัก รักเหมือนกันนะ รักมากเลยแหละ Queen of Wands เนี่ย ถ้าสมมติว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ ก็จะแบบเหมือนมองครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ สำหรับ Queen of Wands นะคะ ครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งเลย แต่ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้แต่งงานกัน เขาก็มองคุณเป็นคนสำคัญของเขาเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะ ลดความ ใจร้อนลงนิดนึงนะคะพระอังคารตัวคุณเนี่ย ลดความแบบมุทะลุดุดันลงนิดนึงบางครั้งคุณนิสัยคุณเป็นแบบนี้แต่คนอื่นเขาไม่ได้แบบเป็นคน เหมือน ผงผางเหมือนกับคุณ คือบางครั้งถ้าได้แผ่นนี้คือใจนักเลงอะ <laughs> พี่ชอบพี่ก็ชอบพี่ไม่ชอบพี่ก็ไม่เอาเลยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ลดลงมาสักนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้ความรักหวานชื่นได้นะจ๊ะ อ่ะไปดูว่าแผ่นภาพพระพิฆเนศอยากบอกอะไรนะคะ คนมีคู่ชาวราศีกันย์ค่ะ Empowerment นะคะ ท่านอยากจะบอกให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจนะคะ มีความจริงใจกับตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยมีพลัง คุณสามารถที่จะ ทำอะไรตามเป้าหมายตามความสำเร็จที่คุณต้องการได้นะคะ มีพลังอยู่แล้วแหละ <laughs> อีกแผ่นหนึ่งนะคะ Achievement มาเสริมภาพนี้มากๆเลยนะ มาบอกว่าความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ คุณไม่ต้องกลัวหรอก คุณได้อยู่แล้วเนี่ย งานเนี่ยสำเร็จนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหานะ ถึงแม้ว่าจะแบบ เรียกว่าปง เขาเรียกว่าอะไรอะ นิ่งอยู่อะ แต่ต่อไปนะคะ คุณจะสำเร็จได้นะคะ เนี่ยเป็นแผ่นภาพดีนะ ท่านอยากจะบอกคุณว่าต่อให้คุณมีความ สำเร็จมากแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วสำเร็จได้ด้วยความสงบสุขภายในจิตใจของคุณเองสำคัญที่สุดค่ะ ห้ามให้คุณลืมความสงบจิตสงบใจภายในตัวของคุณเองนะ คุณสำเร็จแน่นอนถ้าคุณคิดหวังสิ่งใดไว้การงานการเงินนะคะ ความรักคุณก็จะสำเร็จ แต่ขอเพียงแค่ให้คุณอย่าลืมที่จะ สงบสุขภายในจิตใจด้วยตัวของคุณเองด้วยนะคะ อย่าร้อนรนอย่าแบบกระวนกระวายมากนะ เพราะว่าจริงๆเป็นแผ่นภาพที่ดีนะคะ โอเค และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคนมีคู่ชาวราศีกันย์นะคะ ไอรินก็ต้องขอฝากคนมีคู่ชาวราศีกันย์นะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นตรงไหนก็พิมพ์กันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดดู Pick a Card หัวข้อใหม่ๆเต็มเลยนะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ID มาได้ที่ Serapower นะคะ HERAPOWER ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปเราไปดูพลังงานนะคะของชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดกันบ้างนะคะ คุณเป็นอย่างไรคะตัวตนคุณ คิดอะไรอยู่ และจะทำอะไรต่อไปนะคะ ไอรินมองว่าถ้าตอนนี้คุณคุยกับใครอยู่นะ คุณนะคะ อยากที่จะลงหลักปักฐานกับคนคนนี้แล้วแหละ คือแบบเป็นคนที่คุณชอบ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันใช่มากๆเลยนะคะ แล้วคุณก็แบบ มีความที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากสร้างเหมือนกับ วางแผนอนาคตไปกับเขานะคะ เมื่อกี้ 1ไม้เท้า แล้วก็1เหรียญนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนแบบ เจอคนนี้แล้วชอบใช่อ่ะ ไม่อยากให้ไปไหนไกล ไม่อยากให้คนอื่นมาเจอ ไม่อยากให้คนอื่นรู้จักเลย อยากกอดเก็บไว้คนเดียว รักมาก คนนี้ชอบมาก ถูกใจมาก ถูกใจจนแบบ อยากให้ เป็นความรักที่ คุยกันแบบ ความสัมพันธ์พัฒนาไปมากกว่านี้ได้ไหม อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ คือเจอคนถูกใจ ถ้าคุณเจอใครที่คุยกันมาสักพักแล้วนะ ไอรินมองแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าคนโสดสนิทเลยไม่มีใครคุยนะคะ ไอรินมองว่าช่วงนี้คุณจะโฟกัสงาน โฟกัสเงินนะคะ เพราะมันเป็นภาพ1ไม้เท้ากับ1เหรียญไง เป็นการเริ่มต้นน่ะ คือถ้าจะเป็นคุยกับใครก็คือต้องคุยกับคนที่แบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่หรือแบบมีความคิดเป็นผู้ใหญ่รู้จักเก็บหอมรอมริบเก็บเงินนะคะ ถ้าเจอคนแบบนี้คุณชอบมากเลย แล้วคุณแบบโอ้โหใช่เลย แต่ถ้ายังไม่เจอคนแบบนี้ ถ้ามาแต่แบบ คารมหวานอย่างเดียวอะไอรินมองว่าไม่น่าจะผ่านคุณง่ายๆนะ <laughs> ยังไม่น่าจะผ่านคนโสดชาวราศีกันย์ไปง่ายๆนะคะ อ่ะขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะ อะไรที่แผ่นภาพพระพิฆเนศอยากบอกคนโสดชาวราศีกันย์นะคะ แผ่นแรกนะคะ Clear your energy ท่านอยากบอกคุณว่าให้คุณเนี่ยเอาพลังงานลบๆออกไปจากตัวคุณให้หมดเลยนะ แม้กระทั่งแบบความคิดเห็นของคนอื่น หรือความคิดลบของตัวคุณเองนะคะ เอาพลังงานลบๆออกไปแล้วลุยเลยค่ะ แผ่นภาพนี้บอกให้คุณลุยนะ ถ้าคุณนะมองว่างานของคุณเนี่ยคุณได้ทำดีแล้วลุยต่อไปไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปนิ่งนะคะ แล้วก็ความรักของคุณค่ะ ถ้าคุณเจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่ใส่เกียร์ เดินหน้าต่อไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ เอาพลังงานลบความคิดลบที่มองว่าแบบคุณไม่คู่ควรกับเขาหรือเขาดีเกินไปอะไรเงี้ยออกไปให้หมดลุยเลยนะคะ <laughs> ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลุยค่ะเจอของดีก็ต้องลุยนะจ๊ะ และ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ Inner Knowing ค่ะ ให้คุณ เข้าใจถึงจิตใจที่สงบสุขของคุณเองนะ บางครั้งถ้าแบบมันคุยกับคนโน้นคนนี้มันวุ่นวาย ปรึกษาคนนั้นคนนี้มันวุ่นวายเต็มไปหมด ต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง ต้องกลับมาดูแลความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ กลับมาใส่ใจกับความเงียบ กับความสงบนะ บางครั้งยิ่งเราแบบคุยกับคนเยอะมันยิ่งวุ่นวายนะคะ ท่านอยากให้คุณเนี่ย มีความสงบสุขภายในจิตใจของตัวคุณเอง ค้นพบคำตอบด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไม่ต้องไปปรึกษาใครมากนะ ยิ่งปรึกษาเยอะยิ่งวุ่นวายนะคะ โอเค และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของคนโสดชาวราศีกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นตรงไหนก็พิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้ที่ Serapower SERAPOWER ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ